ครับก็มาถึงหัวข้อ 4.1 นะครับ ให้บันทึกเงินเพิ่มเงินหัก ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เราก็ไปที่เงินเพิ่มก่อนนะครับ คลิกที่เงินเพิ่มแล้วกด Enter นะครับ เราจะคีย์ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 0 1 เอ้ย 02 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ 2558 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับ 2558 นะครับ กดโอเคครับ คลิกโอเค แล้วคลิกเพิ่มนะครับ รหัสพนักงานนะครับ ที่มีเบี้ยขยันเงินเพิ่มนะครับ คือนายดีจริงแน่นอนนะครับ 02 ก่อนนะครับนายดีจริงแน่นอน ก็วันที่นะครับ วันที่ 28 เดือน 2 นะครับ 2558 นะครับ ก็กด enter รหัสประเภทเงินเพิ่มนะครับ กดจุดกด enter นะครับ ก็เบี้ยขยันนะครับ ก็เลือกเบี้ยขยันกด enter นะครับ ยอดเงินนะครับ 10,000 นะครับ 10,000 นะครับ แล้วก็ แล้วกด save หรือ F10 นะครับ บันทึกหรือ F10 นะครับ ส่วนอันที่ 2ที่เราบันทึก อันนี้คนที่ 3 นะครับ รหัสพนักงาน 03 นะครับ นางสาวงามจริงดีพร้อมนะครับ ก็วันที่ก็ 28 เดือน 2 นะครับ 2558 นะครับ ประเภทเงินเพิ่มก็กดจุดกด enter นะครับ กด enter ที่เบี้ยขยันครับ ซึ่งมันเป็นรายการแรกอยู่แล้ว เราก็กด enter ครับ กด enter อีกครับ ก็ยอดเงินนะครับ ยอดเงินก็ 1,000 บาทนะครับ กด enter นะครับ ครับ ก็กด F10 หรือบันทึกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเงินเพิ่มนะครับ เราก็กดออกหรือ escape นะครับ ยกเลิกข้อมูลนี้ไหม คลิก yes ครับ ก็จะมี 2 รายการนะ นางสาวงานจริงดีพร้อม แล้วก็สุขใจเก่งมากครับ ดีจริงงามจริงดีพร้อมกับนายดีจริงแน่นอนนะ ครับ ก็มี 2 รายการนะครับ เราก็กดออกนะครับ S หรือ Escape นะครับ อันนี้จะออกรายการเงินเพิ่มนะครับ เราก็มาที่รายการเงินหักบ้าง คลิกรายการเงินหักครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 2 นะครับ ปี 58 นะครับ ก็วันที่ 28 เดือน 2 ปี 58 นะครับ แล้วคลิกโอเคนะครับ แล้วกดเพิ่มนะครับ รหัสพนักงาน 02 นายจริงดีแน่นอนนะครับ กด enter ครับ ก็วันที่นะครับ วันที่ 28 เดือน 2 ปี 58 กด enter นะครับ ประเภทเงินหัก กดจุด กด enter นะครับ มันอยู่ขาดงานอยู่แล้ว แล้วก็กด enter เลยครับ เลือกเลยครับ ยอดเงินนะครับ ไปคลิกที่ช่องยอดเงินนะครับ ช่องยอดเงินก็คือขาดงาน 500 นะครับ พิมพ์ 500 500 นะครับ เสร็จแล้วกด enter นะฮะ แล้วก็กดบันทึกหรือ F10 นะครับ คลิกบันทึก F10 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบันทึกเงินหักเราก็กด escape หรือออกนะครับ ยกเลิกข้อมูลนี้ไหม คลิก yes ครับ แล้วก็กดออกหรือ escape นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับหัวข้อ 4.1 ที่ให้บันทึกเงินเพิ่มเงินหักของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ